สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำบุญที่วัด พบเห็นกลองเพลสมัยก่อน สวยและก็น่าสนใจมาก จึงนำภาพมาให้ชม และก็พร้อมจะเล่าประวัติกลองเพลในวัดสมัยก่อน ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่า และก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในสังคมไทยเรา คำว่าเพลในสมัยนี้หมายถึงเวลาเพลหรือเที่ยงวัน ซึ่งเป็นเวลาที่พระภิกษุสงฆ์จะฉันอาหารมื้อสุดท้ายของวัน ดังนั้นกลองเพลจึงมีหน้าที่หลักในการตีเพื่อบอกเวลาให้พระสงฆ์รู้ว่าถึงเวลาเพลแล้ว ในสมัยก่อนกลองเพลไม่ได้มีเพียงแค่หน้าที่บอกเวลา แต่ยังใช้เพื่อประกาศเหตุการณ์สำคัญในวัด เช่น การเริ่มพิธีกรรม การแจ้งข่าวแก่ชาวบ้าน หรือแม้แต่การเตือนภัยเมื่อมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้น ฉะนั้นกลองเพลในวัดจึงนับเป็นสัญญาณเตือนภัยพื้นบ้านที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ซึ่งควรค่าแก่การอนุรักษ์และก็ส่งเสริมให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักและเข้าใจในคุณค่าอย่างแท้จริง